สวัสดีค่ะ OkPk เจ็ดสิบเจ็ด Channel ค่ะ วิดีโอนี้เราก็มาต่อกันที่การใช้ CapCut ทำวิดีโอนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นวิดีโอในแนวตั้งนะคะ แล้วก็เราจะแบ่งเป็น สอง ช่องแนวตั้งแบบนี้นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยค่ะ เข้ามาที่โปรแกรม CapCut นะคะ แล้วก็ไปที่โปรเจกต์ใหม่นะ ซึ่งคราวก่อนเราก็ทำวิดีโอเกี่ยวกับแนวแนวนอนนะคะ ให้เป็นสองช่องไปแล้ว อันนี้มาทำแนวตั้งกันนะคะ เราจะเลือกวิดีโอตัวแรกก่อนนะคะ แล้วก็ทำการเพิ่ม คราวนี้วิดีโอที่เราเพิ่มไปเนี่ยเขาเป็นตัวแนวนอนยาวแบบนี้นะ เราจะทำให้เป็นแนวตั้งนะคะ ซึ่งเขาจะเป็นหน้าจอตามมือถือแบบนี้นะคะ ก็ไปที่เมนูด้านล่างเลยนะคะ ในช่วงของอัตราส่วนภาพนะ เราก็คลิกไปค่ะ คราวนี้เราต้องการให้เป็นตามมือถือแล้วก็เป็น เก้าต่อ สิบหก นะคะ แล้วก็กดลูกศรไป ตัวนี้นะคะ จะเป็นช่องของตามมือถือแล้วนะคะ แนวตั้งภาพที่เห็นอยู่นี่นะคะ เราขยายแล้วนะสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะนะตามตามอัตราส่วนของจอตอนนี้ก็คือเอ่อแบบมือถือแนวตั้งนะ เราก็สามารถที่จะ insert ภาพอีกภาพหรือว่าวิดีโออีกอันนึงได้นะคะ โดยใช้ตัวภาพซ้อนนี่นะคะ เพิ่ม overlay ลงไป แล้วก็นำวิดีโออีกอันนึงมาใส่นะคะ ก็จะเป็น layer ที่สองนะเหมือนกันกับตอนทำแนวนอนเลยนะคะ ในการแช่แข็งหรือว่าฟิตภาพ เราก็ทำเหมือนในวิดีโอแรกเลยนะคะ ที่เราทำแนวนอนนะ อ่า อันนี้ก็นี่นะคะ ลองเล่นดู อ่าเขาจะเล่นพร้อมกันทั้งสองบนและล่างเลยนะคะ สามารถที่จะขยับได้โดยเราจะต้องไปคลิกที่ตัว layer ของวิดีโอนั้นก่อนนะคะนะขยับย่อขยายได้นะคะ อันนี้ข้างล่างไม่ได้ เราต้องมาจิ้มตัวนี้นะทำให้เต็มเฟรม จะทำเป็นสามก็ได้นะคะสามเฟรมนะ เอาอีกอันหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวหลักนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่สอง อืม ถ้าจะใส่ตัวที่สามก็ต้องไป overlay อีกอันหนึ่ง โอเค อันนี้ นี่นะคะ ขยับมา ทำแบบนี้นะคะ อันนี้ อ่ะ เราสูงสุดเราใส่ได้ประมาณนี้แหละนะ สาม สามหน้าต่างนะ เวลาทำอันใดอันนึงให้มันแช่แข็งใช่ไหม แช่แข็งภาพแล้วก็เล่นเล่นทีละอันอย่างเงี้ย ก็ทำเหมือนตอนที่ทำภาพทำวิดีโอในแนวนอนแบ่งสองช่องนะคะ พี่ทำไปแล้วนะ โอเค อันนี้ก็สาธิตแค่การแบ่งภาพหน้าจอให้เป็นสองช่องสามช่องตามแนวตั้งนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ